สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของ พี่เสียงนะครับ คือเป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองนะครับ ที่ได้มาทำเกษตรผสมผสานอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับเป็นการปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าผสมผสานกับ การปลูก สะเดยนี่ ข้าวโพดครับข้าวโพด ข้าวโพด เดี๋ยวไปสอบถามดูว่าปลูกข้าวโพดอะไรนะครับ พันธุ์อะไร นะครับ มาถึงแล้วนะครับ พี่เสียงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
ครับครับสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผม มาดูการเลี้ยงปลาแบบ อะไรนะปูพยางเนาะ เดี๋ยวไปพาไปครับพาไปชมหน่อยนะครับ
ปูพยาง ครับ ครับ
ได้ความคิดมาจากไหนนะครับ มา เลี้ยงปลา การเลี้ยงปลาแบบนี้นะครับ มาดู
ก็ได้ความคิดอย่างที่ว่าฝน มันตกต้องไม่ถูกต้องตามฤดูกาลก็คือ ขนาดนี้แล้วครับ สิงหาแล้วครับ
ครับ
วันนี้ก็19แล้วเนาะ19หรือ20สิงหาแล้วฝนยังไม่ได้เลยครับ
อืม
นาข้าวนี่ยังไม่มีน้ำใส่เลยครับข้าวนี่ยัง
ครับ โอ้ทำลายล็อก
แดงแป๊ดอยู่เลย นี่ก็เลยต้องทำแบบให้มันหลากหลายนะครับ อาชีพของการเกษตร
ครับดูนะครับ
คิดว่า
มีการปลูกผสมผสาน
ถ้าทำอะไรได้ก็ต้องทำมันนั้นไปก่อน จะรอแต่ข้าวอย่างเดียวไม่ได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้แถวบ้านผมเนี่ยฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังไม่ตก นะครับ อันนี้ก็ ผสมผสานกัน ส่วนนี้ก็ปลูกข้าวโพดลองนะครับทดลอง ก็คือผมปลูกป่าเป็นหลัก
ป่า
พอมันเป็นแถวเราไถกบตรงกลาง แล้วทีนี้ดินมันว่างอยู่
ครับ
ก็เลยเอาข้าวโพดหวานสวิตนะครับ มาลงทดลองดูก่อน อันนี้ทดลองนะครับ แล้วก็ดูแล้วก็พอได้อยู่
ผสมผสานกับ
ครับ
แซมกับ ไม้ยืนต้นเนาะไม้ป่า
ครับ ครับ
โซนนี้เป็นไม้ป่าทั้งหมด
ไม้ป่าครับ
แล้วก็มาแซมตรงกลางอีกเป็นการเลี้ยงปลานะครับ
ครับ
ปลาอะไรครับ
ปลูกข้าวโพดเลี้ยงปลา อันนี้ปลาดุกครับ
ปลาดุกมีปลาดุกอย่างเดียวหรือว่าปลา
ปลาดุกมีปลาหมอเทศด้วยครับ
โอ้
ปลาหมอเทศ
นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ มีหลายล็อก เดี๋ยวพี่เสียงพาไปดูด้านโน้นว่ามีปลา
มีหลายล็อกอยู่ ครับ
ที่เลี้ยงกี่บ่อนะครับ ดูนะครับทำเป็นล็อกเป็นล็อกเผื่อใคร สนใจอยากไปเลี้ยงออก
เป็นล็อกตอนแรก
ไอเดียออกไอเดีย
อันนี้ลงไปล็อกละ 1,000 ตัว
1,000 ตัว
ครับล็อกละ1,000 ตัว ทีนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วน้องมันบอกว่า เพราะว่าเรามีการถ่ายน้ำ อยู่แบบว่าไม่ให้น้ำมันเน่าอ่ะ
ครับ
ก็เลยขยับเอาจากร่องอันนู้นอ่ะมาอีก มาเพิ่มอีกแล้วอันนั้นเอาลงมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพิ่มบ่อทางนู้นอีกใช่ไหมครับนั่น
ครับ ครับครับเอาทางนู้นเอาล่นมาทางนี้เอาทางนู้นเอาปลาใหม่มาลง
ครับ
ครับ
นี่ครับก็มีหลายล็อกหลายบ่อนะครับเผื่อที่ FC คนไหนที่นะครับ อยากจะเลี้ยงปลาก็นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ มีการเป็นการปูผ้ายาง ลึกกี่เมตรกว้างกี่เมตรครับ พี่เสีย
อันนี้อยู่ประมาณสัก5 เมตรเนาะ
ห้าความยาว
5 เมตร ครับความยาวของมัน
ครับ
ความกว้างก็อยู่ประมาณสัก
ช่วงแต่ละล็อกเนาะ 2 เมตรไหม
2 เมตร2 เมตรนิดนึงเนาะ
ครับความกว้าง2 เมตรความยาวลึกอยู่ที่เมตร 50
ลึกอยู่ที่เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
ครับไม่ลึกมากลึกเมตรหนึ่งเอง
ครับ ครับก็นี่นะครับปลาก็ได้กี่เดือนแล้วครับนี่
ที่อันนี้มันจะเข้า2 เดือนหรืออย่างรุ่น จะเข้า2 เดือนแล้วล่ะอันเนี้ย เดือนนิดนิดเดือนนิดนิดใช่ ลงเมื่อวันที่12
ครับ อันนี้
พฤษภา
ก็ใช้ผ้าสแลนนะครับกันความร้อนจากแสงแดดนะครับ
ก็พอกัน
ก็ให้
ครับ
เป็นร่มเงานะครับสำหรับปลานะครับ
กันแบบว่าคล้ายๆกับกันพวกนกพวกอะไรด้วยนะแบบว่าให้มันแบบว่ามันมีที่คุม
ครับ โอ้นี่ที่เขียวๆนี่เป็นการไอ้ถ่ายน้ำปลา มาใส่ข้าวโพดใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดูข้าวโพดงามมากเลยนะครับ
พอเรา พอเราถ่าย ไข่น้ำมาลงนี่ข้าวโพดก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
ครับ
ต้นไม้ก็ได้อานิสงส์ไปด้วย เรา
ได้น้ำเท่ากับเรา3 in 1
ครับ ก็คือจะทำให้มันเกื้อกัน
<laughs> นะครับ
มันเกื้อกันก็คือพอถ่ายน้ำปลาก็มาลงข้าวโพด
ประโย ชน์จากการเลี้ยงปลาก็ได้
ครับ ครับข้าวโพดแล้วก็มีไม้ป่าอยู่ด้วย
ครับ
เนี่ยมันก็คือไม่มีอะไรเสียเลย
ครับ
เราจะให้ได้ประโยชน์แบบพออันนั้นมาจะได้ประโยชน์อันนี้อันนี้ทิ้งไปจะได้ประโยชน์อันนั้น
ไม้ป่า
ต่อกันไปเรื่อยๆ
ที่ตรงนี้กี่ไร่ครับทั้งหมด
ที่ปลูกไม้อยู่นี่15 ไร่ครับ
15 ไร่
ครับ
เป็นการปลูกผสมผสานเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่ปลูกเป็นโซนเนาะมีต้นไม้หลายอย่างเนาะมีต้นอะไรบ้างครับ
ครับ ก็มีพยุง
พะยุงนะครับ
มีประดูนะ ประดูก็สับกันไปไม่เป็นช่วงเป็นวางอะไรแล้วจับตัวไหนได้ก็
ครับเพราะว่าเราไม่ได้แยกโซนนะครับเป็นการผสมผสาน
อันนี้ อันนี้ก็ประดู
ประดูนะครับ
อันนี้ไม้ 1 ปีนะครับเนี่ย
หนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ
ไม้ 1 ปี
คิดยังไงพี่คิดยังไงครับที่ได้มาปลูก
อันนี้ก็ยางนา
ไม้ป่านะครับความสำหรับความคิดของพี่
เออพอดีแบบว่าทำนานะครับตอนแรกก็ทำนามันเป็นที่นา ทำไปก็อย่างนั้นแหละก็ทำไปจนอายุจะคืออายุ50กว่าแล้ว
นี่ครับ
ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย
ครับ
ทีนี้ก็ได้ดูพวก YouTube อะไรนี่แหละพวกครูบาอาจารย์ทาง YouTube นะผมถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเรา พวกอาจารย์ยักษ์อาจารย์โกวิทอาจารย์ ท่านด็อกเตอร์ อะไรนะ อะไรที่ปลูกป่านั่นแหละ
ครับ
ครับได้เรียนรู้มาจากอันนี้แหละ แล้วก็เลยบอกว่าเราน่าจะปลูกป่าบ้าง เพราะว่ามันเขาว่าป่ามันมีคุณกับโลกมาก
ครับผม ครับ
อย่างนี้นะมันช่วยลดความร้อนโลก
ครับ
ก็เลยแบ่งที่ว่าทำนาไปก็แค่นั้นแหละ
ครับ
ก็เลยมาปลูกต้นไม้ แล้วมันจะเพิ่มมูลค่าไปในตัวด้วย
ได้ ครับ
ให้ลูกให้หลาน
ได้ช่วยโลกเนาะ
ครับ
อีกอย่างก็ มีความคิดยังไงที่ตอน ปลูก หรือว่าแบบว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้มีความคิดยังไงบ้างครับ
ไม่ผมไม่คิดว่าจะได้ใช้เองหรอกแต่ผมถือว่าเป็นเงินออมให้ลูกหลาน
ครับครับ
ลูกถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นไปแล้วผมถือว่าผมออมเงินเอาไว้ให้แล้วเนี่ย
ครับ นี่ครับต้นยางนานะครับ1 ปีนะครับ
ถ้าลูกใช้ก็ได้หรือถ้าจะให้หลานก็มูลค่าก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
เท่ากับเพิ่มมูลค่า
ทวีคูณ ครับ
ให
ขึ้นไป้
พื้นที่นาเนาะ
เรื่อยๆ โดยที่ว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ช่างมัน
ครับ
มันก็จะเพิ่มมูลค่าของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ครับนี่คือเป็นความคิดเนาะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราต้องหาเงินแสนเงินล้านเอาไว้ให้ลูกอย่างเงี้ยโอ้เราคงหาไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้เอาไว้ให้ลูกอ่ะมันพอเป็นไปได้นี่นะ นี่มันก็เพิ่งโตนะ เมื่อตอนก่อนฝนตกนี่มันรู้สึกว่ามันจะยังไม่เท่านี้เลยนะ
ครับ
อันนี้พอปุ๊บแล้วก็
พอเจอน้ำเจออะไรเข้าไปเนาะ
นั่นแหละ พอได้น้ำ
นี่ครับ
เพราะว่าฝนตกปีนี้มันพอแต่ไม้งามแค่นั้นเอง
โอ้ ดูนะครับ
พอแต่ต้นไม้งาม ทำนาไม่ได้เลย
นี่ครับ ดูครับ ท่านผู้ชมนะครับเป็นการปลูกไม้ป่านะครับพื้นที่15 ไร่นะครับที่ปลูก ไม้ป่าแล้วก็แซมด้วยนะครับข้าวโพด แล้วก็มีการเลี้ยงปลาผสมผสาน ในระหว่างที่เลี้ยงปลาก็ได้เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำปลาก็จะเป็นการรดน้ำต้นไม้ไปด้วยในตัวนะครับ เท่ากับได้ประโยชน์หลายอย่าง กับการเลี้ยงปลานะครับ อาหารที่ให้ปลาก็ มันจะเป็นจุลินทรีย์ได้เหมือนกันเนาะเหมือนกับปุ๋ย
ครับใช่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 
ชนิดหนึ่ง
คือเรียกพูดหยาบๆก็เป็นพวกขี้ปลานะขี้ปลามันเป็นเหมือนกับน้ำเสียแล้ว
นี่ครับ ในร่อง ครับ
แต่เนี่ยน้ำเสียมันเป็นปุ๋ยของพืช
ครับ
ก็พอถ่ายน้ำมาใส่พืชพืชก็ได้ประโยชน์
ครับ
จากน้ำเสียอันนั้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ นี่ก็เป็นหลายบ่อไหนครับที่
เราทำให้มัน
ปลาหมอ
ปลาหมออยู่ตรงนี้ปลาหมอ
นี่นะครับหลายบ่อนะครับเดี๋ยวจะนับดูนะครับ1 2 3 4
สี่
เป็น8เนาะ
แปดทางโน้นสี่ทางนี้สี่
รวมกันเป็น 8 บ่อนะครับ ก็นะครับท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวความคิดนะครับที่จะ ประยุกต์ใช้ในการ ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ได้เลยนะครับนี่
แบบว่าในยามเนี้ยในยามที่ทำนาทำอะไรไม่คล่องตัวอย่างเงี้ยเราก็ มีทางเลือกอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นทางตันสำหรับเกษตรกรเราก็ยังมีทางเลือกอยู่ว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ก็สิ่งไหนที่ทำได้ก็ต้องทำอันนั้นไปก่อนนะครับ
ไม่คือเราไม่ต้องรอเนาะ
ใช่เราไม่ต้องว่าอุ้ยทำนาไม่ได้แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่า ใช่ครับ
เหมือนที่ผมเนี่ยปลูกไม้เนี่ยถ้าไม่มาแซมพวกนี้อะไรเลยก็จะรอไม้อย่างเดียว
ครับ
ซึ่งมันก็จะ
หลายปีนะครับ
ใช่ประโยชน์มันอีกนานมันถึงจะได้ประโยชน์แต่อันนี้เราไม่ได้ทิ้งพื้นที่ไปเปล่าๆนะครับเราก็เอาพื้นที่นี้มาสร้างประโยชน์ในระยะสั้นนี่แหละ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะรอ30 ปี อันนี้งานทดลองครับงานแรก
ครับ
ก็เพิ่งมาอยู่ งานแรกคิดว่าถ้าเกิดว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็น่าจะมีการขยับขยายครับก็ว่ากันไป
นี่ครับ ค่อยขยับขยาย
ตามกำลังเนี่ยนะ
นะครับมา
ปลาหมอ
ฟังนะครับ สำหรับเหตุผลที่ทำเกษตรผสมผสาน นะครับ ในการแซมนะครับ กับต้นไม้นะครับระหว่างที่ต้นไม้ยังไม่โตนะครับ เป็นไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าไม้ป่านะครับก็
อันนี้ตะเคียน
เป็นการแซม ต้นตะเคียนนะครับก็ปลูกผสมผสานไม่ได้ปลูกเป็นโซนนะครับ ก็นะครับ เป็นการดีมากเลยนะครับ มีความคิดมีไอเดียนะครับ ที่จะ สร้างสรรค์ให้นะครับ พืชและต้นไม้ได้อยู่ร่วมกันได้นะครับก็ เป็นแนวความคิดที่นะครับ FC หรือว่าท่านผู้ชมเอาไป ปรับปรุงพัฒนาเอาไป ปฏิบัติได้เนาะ
ทำได้ครับอันนี้ทำได้ ก็ตามกำลังทุน มีน้อยเราก็ลดมาเหลือบ่อสองบ่อก็ได้
ครับลองดูก่อนเนาะฮะ
เลี้ยง ครับเลี้ยงถ้าเลี้ยงแค่พอกินเนี่ยก็เอาบ่อนะครับปลาดุกบ่อหนึ่งแล้วก็ปลาหมอบ่อหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะอย่างเงี้ย เลี้ยงดูก่อนให้ไม่ได้กินก่อนแล้วก็ค่อยว่าเหมือนผมนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือทดลอง เลี้ยงไปก่อนแต่ถ้ามันได้ผลยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยก็ได้กินแล้วครับ
ครับไม่ต้องกลัวว่าถ้าเลี้ยงแล้วจะเอาไปขายที่ไหนอย่างนี้บอก <laughs> กลัวไหมครับ
โอ้ <laughs> ไม่ต้องผมไม่กลัว
<laughs>
ผมไม่กลัวเพราะว่า มันยังไงก็แค่นี้แหละการเกษตรถ้าเราขายไม่ออกญาติพี่น้องเรา
ครับ
แบ่งกันกินได้ครับ
ครับ
เออมันไม่ใช่ คนในเมือง
แต่ว่าของกินเนี่ยผมว่าไม่ยากนะของกินนี่ <laughs> ขอให้ทำได้ก่อนเนาะ
เก่าเว้ยไม่ยากอยู่แล้วคิดว่ามันไม่ยากอยู่แล้ว ใช่ ยิ่งฝนไม่ตกอย่างนี้นะแบบว่าปลาธรรมชาติเนี่ยปีนี้ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่ได้กินหรอก
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ได้กินอ่ะเพราะปลาเลี้ยงอ่ะ
นี่เนี่ย คือเป็นแนวความคิดนะครับ
มันจะได้ประโยชน์พอดีเลย เพราะดูแล้วฝน น้ำในห้วยในคลองอะไรนี่ยังไม่มีเลยครับปีนี้ ยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับ
เพราะว่าปกติฤดูเนี้ยปลามันออกไข่ตามทุ่งนาเยอะแยะแล้ว
ครับ
ปีนี้มันยังไม่ได้ดูไม่ได้ออกไข่เลย
คือเขาเรียกว่าน้ำหลาก
ครับ
แต่
นั่นแหละ
ปีนี้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าปีหน้าอาจจะ ฝนดีหรือไม่ดีหรือว่าจะแรงกว่านี้ก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่าครับ
ก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่รู้
แต่เราก็
ใช่นี่แหละไอ้วิธีการของปีนี้แหละ
ครับ
ปีหน้าถ้ามันเป็นยังไงเราต้องว่าไปตามสถานการณ์
ครับ
อย่างปีนี้ก็เรียกว่า ชาวนาดิ้นตายก็แล้วกัน
ครับ
คือยังไงมันก็ตายครับเพราะว่าทำนาข้าวไม่ได้แล้วยังไงก็ตายทีนี้ขอดิ้นหน่อยขอดิ้นตายให้มันสวยๆหน่อยอยู่เนี่ย
เราก็ ขอมา
<laughs>
เปลี่ยนแปลงดูเนาะว่าปรับประยุกต์เอาตามสถานการณ์
ครับ ครับใช่
ฝนตกไม่ตกตามฤดูกาลครับก็ต้อง
ตามสถานการณ์เพราะว่าคนอย่างแถวบ้านเราเขาไม่ค่อยได้ทำหรอกอย่างเงี้ย เพราะว่ามันบางทีเขาก็ไม่ค่อยมีความรู้ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็ดูจาก
ครับ
YouTube ดูจากอะไรแล้วก็มาลองทำดู
ไม่บางทีความคิดของคนก็คือกลัวการขายอย่างเดียวผมว่านะ
มันเป็นการ อืมอืม
ตามที่ผมก็ได้ทำเหมือนกันนะ
เจ้า
คือผมได้ยินมานะ <laughs> อืม
<laughs> ทำแล้วก็
คือเขาเป็นห่วงมากเลยการขายเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยแต่กลัว กลัวการขายก็เลยไม่ได้ลงมือทำสักที
<laughs> นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ
เออ
มันต้นไม้นี้เขาว่าออมวันละบาทด้วย
อ๋อ
ออมวันละบาทนะครับเนี่ย
ครับวันละบาท
ต้นหนึ่งเนี่ยได้วันละบาท
ครับผม
ครับ อันนี้ผมปลูกอยู่ประมาณ1,000 ต้นเนี่ย
พันต้น
วันหนึ่งก็จะตีประมาณ1,000 บาท ออมให้ลูกนะออมให้ลูกผมยังไม่ได้ใช้หรอก
วันละบาท นะ ครับ
ผมก็กินพวกนี้ไป
ก็ คิดดูว่า
อืม
30 ปีตกไปเท่าไหร่แค่นั้นก็พอเนาะ
ใช่ วันละพันคูณ365 วันแล้วก็คูณ 30
แต่ความคิดคนอื่น เอ๊ะเขาว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าวันละบาทเนี่ย <laughs> แล้ว
อันนี้จะได้หรือไม่ได้ผมไม่ซีเรียส
<laughs>
มันจะได้ก็ได้ไป แต่มันไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียส
ครับ ครับ
ขอให้มันเป็นป่า
ครับเป็นป่า
เพราะว่า จุดประสงค์จริงๆเราก็คืออยากให้มันเป็นป่า เพราะว่าป่ามันจะให้ความร่มเย็น นะครับ
อย่างน้อยก็ได้เขาเรียกว่าได้ช่วยอะไรนะช่วยโลก
ช่วยโลกช่วยโลกลดความร้อนของโลกนะครับอืม
ความร้อน ครับ
อืม
ครับโอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่เสียงนะครับที่ให้ความรู้และก็ได้มาชมนะครับเกษตรผสมผสานนะครับไม้ป่า
อืม
นะครับ ก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับเอาไปปฏิบัติได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่เชียงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ